ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโยโฮโฮโยโฮโฮโฮโอเคนะครับผมเนี่ยก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมา PvP กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะเป็นการล่าค่าหัวยกเซิร์ฟนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะซึ่งผลที่เราจะใช้เนี่ยเป็นทางด้านของผลช้างแมมมอธนะครับผมนะ <laughs> ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้เนี่ยเอาจริงคือค่อนข้างที่จะโหดและตึงเลยนะครับผมนะเป็นสัตว์สายโซออนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมนะฮะมาพร้อมกับชุดนะครับผมนะฮะในธีมวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่อยากมีเสื้อสวยๆแบบนี้ใส่สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมนะพี่มีลิงก์แปะไว้ใต้ description เลยนะครับผมนะหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะคุณผู้ชมราคาเนี่ยนะครับผมนะก็ไม่แพงนะครับผมนะเสื้อห้า Robux กางเกงห้า Robux เลยนะครับผมนะเป็นเสื้อของพี่ที่พี่พัฒนาขึ้นมานั่นเองนะครับผมนะเป็นการออกแบบเองส่วนตัวเลยนะคุณผู้ชมฮะถามว่าสวยไหมก็สวยๆเลยนะครับผมนะฮะโอเคเรานะไม่รอช้าละกันเดี๋ยวเราหาผู้ประสงค์ดีประสงค์ร้ายกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะเซิร์ฟนี้เขาไปอยู่ไหนกันหมดเนาะนะครับผมนะน้องๆเดี๋ยวเรามาดูที่ทางด้านของปราสาทกลางกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะเหมือนมีคนใช้สึนามิอยู่อ่ะเฮ้ยเอาว่าข้างล่างนี้มีเฮลคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะน้องๆเออเขาทำอะไรกันตรงนู้นนะถ้าเราผลช้างใช่ไหมเราไปสู้กันในน้ำเราน่าจะเสียเปรียบนะเพราะว่าเราเราสามารถที่จะเอ้ยมันมามันมามันมาปะวะเฮ้ยมันมามันมาวะมามาเว้ยยังไงวะยังไงวะ เฮ้ยเรียบร้อยเป็นไงล่ะ โดน อุ้ยมาดิครับ อุ้ยไม่ถึงอุ้ยถึงด้วย อุ้ย เฮ้ยเป็นไงยังไงยังไงตรงนี้ไงเดี๋ยว เรียบร้อยทุบ โอ้โหไม่ถึงวะไม่ถึงอ่ะ โอ้โห กระโดดเทียบหัวมันเลย เป็นไงจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไม่ถึงว่ะ อ้าวหน้าสั่นไปไง เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวยโอ้โห ตุยเย่ครับผมมาตัวตัว ใครจะมารอดกรงเล็บทางด้านของเดี๋ยวช้างไม่มีกรงเล็บคุณผู้ชมใครจะมารอดจากงาคู่นี้ของพี่ได้ยังไงนะครับผมว่าน้องๆบอกเลยนะผมนะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเวลาล่าค่าหัวเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะล่าต่อเนื่องได้นะครับผมแต่เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาไม่ชอบการต่อสู้ไงเอออย่างเซิร์ฟนี้เขาก็แบบเออเป็นมนุษย์ trade กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราตามหากันต่อเลยนะกันนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าจะเจอเซิร์ฟไหนแล้วก็จะได้เล่นกันที่เซิร์ฟไหนกันบ้างนะเซิร์ฟนี้เนี่ยรู้สึกว่าเปลี่ยวๆใจอีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมมีใครอยู่ข้างนอกไหมจ๊ะมีใครอยู่ไหมครับไม่มีเลยนะฮะหลังจากที่เราทำการย้ายเซิร์ฟมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะฮะผลปรากฏว่าโอ้โหครึ่งเซิร์ฟมึงมาอยู่กันตรงนี้เลยละเนี่ยโอ้โห วันวันมึงไม่ทำอะไรเลยหรอเวลมึงตันหรือยังโอ้ใช่เลยครับผมนะเวลมันตันกันหมดแล้วแต่ว่าค่าหัวมันยัง สองจุดห้า เลยนะครับผมนะไม่คิดที่มึงจะล่าค่าหัวกันบ้างหรือไงเฮ้ยฮัลโหลนายออกมาที่ข้างนอกดิฮัลโหลทีวีบ้างเฮ้ยเหมือนจะมีว่าเหมือนจะมีว่าเหมือนจะมีว่าเอาว่าเอาว่ามาบ้ามาเด้อยังไงยังไง เอาว่าเอาว่าเด็กมันเอาเปล่า อยู่ข้างบนว่ะเฮ้ยเด็กมันเอาเว้ยผลไม่ตื่นด้วยว่ะดูทรงละ เรียบร้อยเฮ้ยเด็กมันเอาว่ะ มาดิ เอา ถึงเป้าไม่ถึงว่ะ โอ้โหโชคแรงเลย นี่ไงคอมโบ ไปไหนแล้วเชี่ยแม่งหลุดคอมโบอะไปไหนอะ ปุ้ง ลอยขึ้นข้างบนโอ้โห อุ้ยเชี่ยแม่งโคตรแรง ถึงเบ้า นี่ไง เรียบร้อย โอ้โหแตกคามือคุณผู้ชมมาแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เจอคู่หูคู่อภัยแล้วนะครับผมนะฮะมาดูซิว่าเขาจะเอากับเราสุดหรือเปล่านะครับ มาดิโอ้ยเชี่ยกูโดนอะไรวะ โอ้ย อุ้ยหมัดใหม่ว่ะ อ๋อโอ้โหคอมโบกูเหรอ กี่ล้านวะน่ะเอากูสุดเลยนะโอ้โห รู้เลยว่าแม่งเล่นผลอะไรด้วย เล่นผลบักกี้คุณผู้ชม มาดิ มาดิกูสุดทุกอย่างบอกเลย บอกเลย กูสุดอะบอกเลยกูสุดอะ กูสุดอยู่แล้วมาดิ โอ้ยกูจะตายไม่ได้นะเว้ย แปลงเผาแป๊บหนึ่งเอ้ยกูจะตายด้วยไงประเด็นน่ะ มาดีครับมาดีครับ เรียบร้อยตายเปล่า เรียบร้อยแต่งหนึ่งดูพี่สวยโอ้โหโคตรโกงอ่ะ damage แบบมันพังพูมากคุณผู้ชมโอ้ช้างไล่เหยียบเลยอ่ะดูดิมันแก้มือปะวะแก้มือเปล่าเอาว่ากูเล่นสายผลฮัลโหลไอ้ชาย มาดิ ต่อให้เลยกูต่อให้เลยกูต่อให้เลยครับชนครับชนครับจังหวะนี้ยังไงชนครับ ไม่มีอะไรหยุดได้อะบอกเลยโคตรขี้โกงอะไม่มีอะไรหยุดกูได้อะบอกเลย มาดิ damage กูทำต่อเนื่องอะครับน้องๆดูดิ มาดิใครจะหนีกูได้อยากรู้มาดิ กูชนอย่างเดียวครับน้องๆไม่มี skill อะไรหยุดกูได้ เฮ้ยโคตรโกง bug วะเนี่ย เฮ้ยเกิน เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวย โอ้ยเหี้ยกูโคตรจี้เลยอ่ะคือมันไม่มี skill อะไรหยุดได้เว้ย เฮ้ยเชี่ยแม่งโคตรโกงโกงจริงนะเฮ้ยมันเอาอีกว่ะมันเอาอีกว่ะแจกค่าหัวปะเนี่ย ยังไงยิ่งแปลงเป็นเผ่าอย่างนี้บอกเลยว่ายิ่งตึง ปุ๊บ ยังไง โอ้โห โอ้ยดูดเลือดกูอะ โอ้โหเชี่ยแม่งโคตรโกงอ่ะ อ่า กูโดนสองคนลุมเลยอ่ะครับน้องๆดูดิ โอ้ยกูจะตายเนี่ยเอาไปเล่นไป อ๋อกูตายกูโดนตัวอะไรวะเนี่ยใครฆ่ากูเนี่ยเฮ้ยแต่ช้างโกงจริงบอกเลยโอเคผมนะในคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่เล่นผลอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะแต่เท่าที่รู้มาคือว่าผลช้างเนี่ยแม่งแม่งโกงจริงนะครับผมนะโดยเฉพาะ skill F เนี่ยนะครับผมนะก็คือถ้าไม่ใช่ skill stun นะครับถ้าเป็น skill slow หรือว่าเป็นการแบบว่าผลักอะไรเงี้ยคือแบบว่าจะไม่สามารถที่จะว่าจะขัด skill นี้ได้เลยนี่พี่บอกก่อนนะครับพี่บอกว่าแม่งโกงมากมากจริงๆนะครับผมนะสำหรับผลช้างแมมมอสของเรานะฮะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายขี่ช้างกันกล้วย
So you're still thinking.